สวัสดีครับ วันนี้ 11 เมษายน 2567 นะครับ จะเป็นวันสุดท้ายในการที่เซตจะทำงานนะครับ เราก็จะได้ หยุดนะครับไปท่องเที่ยวกันตั้งแต่วันพรุ่งนี้เป็นต้นไปนะครับ วันนี้ก็มาดูอาการของเซตนะครับ ดูเหมือนว่าแนวโน้มดัชนีปรับเช้านะครับตามต่างประเทศเงินเฟ้อสหรัฐสูงกว่าคาด แล้วก็บอนด์ยิลด์ขึ้นกดดันให้ เงินบาทนั้นอ่อนค่านะครับ แล้วก็หลังตัวเลข CPI ในสหรัฐสูงกว่าคาดหนุนดอกเบี้ยแข็งค่าขึ้นมานะครับ เซตนั้นก็ตอนนี้นะครับก็ลบอยู่ 8.80 จุดนะครับ อยู่ที่ 1,399.71 จุดนะครับ เดิมทีนี่ก็ขึ้นไปทดสอบ 1,400 เรียบร้อย แต่ตอนนี้ก็คือ ราคาเมื่อทดสอบไม่ผ่านก็ต้องย่อลงมานะครับ เราก็อาจจะล่อย่อต่อไปนะครับ MAI ก็ลบอยู่ 0.07 จุดนะครับ อยู่ที่ 401.62 จุดนะครับ ส่วนราคาทองคำยังคง sideway up ขึ้นมานะครับ แล้วก็คาดว่าเร็วๆนี้ราคาจะ sideway ไปทางด้านข้างถึง sideway down ราคาจะย่อตัวก่อนที่จะพุ่งขึ้นไปต่อนะครับ ก็รอดูจังหวะถัดไปนะครับ ตอนนี้อยู่ที่ราคา 2,346.01 ดอลลาร์ต่อออนซ์นะครับ แล้วก็ มาค่าน้ำมันนะครับอยู่ที่ 90.29 บาร์เรลต่อดอลลาร์นะครับสำหรับ เป็น spot นะครับ ส่วน WTI ก็อยู่ที่ 86.40 บาร์เรลต่อดอลลาร์นะครับ ค่าเงินบาทก็อ่อนค่าขึ้นมานะครับตาม CPI นะครับ ก็อยู่ที่ 36.61 บาทต่อดอลลาร์นะครับ ส่วนค่าเงินเยนก็อยู่ที่ 152.87 เยนต่อดอลลาร์นะครับ ทีนี้เราจะไปดู volume นะครับ Most Active Volume เพื่อเก็งกำไรนะครับ เราก็มีคำถามเข้ามาด้วยนะครับสลับ 3 ตัวนะครับ คำถามตัวแรกก็จะบอกว่า SABUY วิเคราะห์หน่อยครับ ก็มีคำถามเข้ามานะครับ ก็บอกว่า SABUY วิเคราะห์หน่อยพอดีกับตัวแรกนะครับ SABUY นั้นก็มี volume เข้ามาตัวแรก 269.14 million นั่นเองนะครับ วันนี้ก็ยังคงดีดกลับขึ้นมาหลังจากที่คุณณวัฒน์ลาออกนะครับ ก็เหมือนกับจะไหวตัวกลับขึ้นมา แล้วก็กำลัง sideway กลับขึ้นมาอย่างรุนแรงนะครับ เพราะว่าบวกขึ้นมาวันนี้อีก 1.6 สตางค์นะครับ อยู่ที่ 2.88 บาทนะครับ ก็ ไปดูนะครับ 3 เดือนที่ผ่านมาเขาลบไปตั้ง 42% 1 เดือนที่ผ่านมาก็ลบไป 40% และ 1 อาทิตย์ที่ผ่านมาก็บวกกลับขึ้นมาแต่ยังคงลบอยู่ 11.11% นะครับ PE ไม่มี yield ไม่มี DPS ไม่มี มี earning per share อยู่ติดลบ 0.11 สตางค์นะครับ ต่อหุ้นหรือต่อ การดำเนินธุรกิจนะครับ ตัวนี้ยังคงติดลบแต่ว่าโอกาสกำลังดีดกลับขึ้นมานะครับ ไปดูกราฟของเขานะครับ ราคาก็กำลังดีดกลับขึ้นไป แล้วจะกลับไปที่เท่าไหร่ ถ้าดูแนวโน้มแบบนี้ก็จะกลับขึ้นไปใกล้สุดนะครับ ราคาก็จะไปที่ ราคาจะไปที่ 3 บาทนะครับ ใกล้ๆจะไปที่ 3 บาทนะครับ เพื่อไปปิด gap เดิมก่อนนะครับ ก็ไปปิด gap เดิมที่ราคา 3 บาทนะครับ ของตัว อันนี้ราคาก็จะค่อยๆ sideway ทำกำไรขึ้นไปนะครับ เนื่องจากว่าเขาร่วงลงมาจาก 4 บาทกว่าๆนะครับ ซึ่ง sideway มานานแล้วก็ร่วงลงแรงนะครับ ตามจังหวะของการเลือกข้างของ ราคานะครับ ก็จะเห็นว่า Bollinger Band บีบตัวเข้าไปหากัน แล้วเขาเลือกข้าง ปรากฏว่าเป็นเลือกข้างขาลง ราคาก็ลงรุนแรงนะครับ ก็ร่วงลงแรง แล้วทีนี้ราคาก็จะดีดกลับขึ้นไปอย่างรุนแรงเช่นเดียวกันนะครับ ดูจาก MACD ยังคง sideway ถึง sideway up ขึ้นไปนะครับ RSI ก็กลับขึ้นมาอยู่ที่ 30 OPV ก็กำลังสะท้อนย้อนกลับไปนะครับ ก็ทุกอย่างก็กำลังจะเข้าที่เข้าทางนะครับสลับสบาย ก็กำลังพิจารณาในรายได้ต่างๆนะครับว่า ยังคงทำกำไรได้ต่อไปนะครับสำหรับตัวสบาย ยังคงมีโอกาสทำกำไรขึ้นไปต่อนะครับสำหรับสบายนะครับ ถัดมานะครับ ตัวที่2นะครับก็คือ TTB นะครับ TTB เนี่ยก็วันนี้ก็ปกติเขาก็อยู่อันดับ 1 อันดับ 2 อยู่แล้วทางด้าน volume นะครับ วันนี้ก็มี volume เข้าไป 81.86 ถือว่าเยอะทีเดียวมา million นะครับ ราคาวันนี้ก็บวกขึ้นไป 0.18 นะครับ ถือว่าสำหรับตัว TTB นะครับก็บวกขึ้นไป 0.01 นะครับ ราคาก็อยู่ที่ 1.83 บาทนะครับ3เดือนที่ผ่านมาบวกไป 13% 1 เดือนที่ผ่านมาก็ลบไป 1.08% แล้วก็ 1 อาทิตย์ที่ผ่านมาบวกขึ้นมา 1.67% นะครับ PE อยู่ 9.5 เท่า มี yield อยู่ 5.75 มี earning per share อยู่ที่ 0.19 แล้วก็มี DPS ที่ 0.06 นะครับ ไปดูกราฟของเขานะครับ ว่าจะทำกำไร sideway พุ่งขึ้นไปต่อนะครับ เนื่องจากว่า จาก ที่ผ่านมาก็คือว่าเขาลงมาต่ำสุดเรียบร้อยแล้ว ทีนี้ก็จะเป็นจังหวะให้เขา turnaround กลับขึ้นไปนะครับ อันนี้เมื่อต่ำสุดเมื่อสูงสุดก็ลงมาที่ต่ำสุด ต่ำสุดก็จะ sideway กลับขึ้นไป ที่จุดสูงสุดนะครับ ที่ราคา2บาท20 สตางค์นะครับ ก็ เก็งกำไรจากช่วงจังหวะเวลานี้ก็คือเข้าช้อนที่ราคา 1.83 แล้วก็ทนถือกัดฟันทนถือราคาจะทำกำไรขึ้นไปที่2บาท20 สตางค์ให้กับธนาคารทุนเห็นได้จากอะไรครับ MACD Sideway ขึ้นมา RSI ก็ Sideway ขึ้นมาที่ 52 แล้วก็ OBV ก็ sideway ขึ้นมาเช่นเดียวกันนะครับ เพียงแต่ว่ารอ volume เข้านั่นเองนะครับ volume ยังคงเป็น volume ขายนะครับ นะส่วนใหญ่อยู่ที่ 81.87 million นะครับ ก็ยังคงเป็น volume ขาย แต่ว่าเรายังคงเข้าเก็งกำไรได้นะครับ เนื่องจากว่าถ้าเข้าตรงนี้ราคาก็จะค่อย sideway ขึ้นไป เมื่อเขาเลือกข้างเป็นขาขึ้นนะครับ คือถ้าเกิดราคายืนอยู่เหนือกึ่งกลาง Bollinger Band ราคาก็จะค่อย sideway พุ่งขึ้นไปที่ 2 บาท ก็เป้าหมายอยู่ที่ 2 บาทพอดีสำหรับตัว TTB นะครับ ทีนี้ก็มาเข้าคำถามอีก 2 ตัวนะครับ ก็จะดูว่า แล้ว XPG กับ HPT นั้นเป็นอย่างไรนะครับ ก็ขอบคุณสำหรับคำถาม ก็ไปดูนะครับว่า XPG นั้น X XR XPG นะครับ XPG นะครับ XPG มีแนวโน้มอย่างไรนะครับ หลังจากที่เงินบาทนั้นก็ เงินดิจิตอลนั้นก็อนุมัตินะครับ แล้วก็มีการ อาจจะ ยืมจากธกสแล้วก็ ใช้จากไตรมาสล่าสุดปี 67 นะครับ ก็จะรวมเม็ดเงินได้พอดีนะครับ ถ้ายืมจากธกสนะครับ ก็ระดับแสนกว่าล้านนะครับ ยืมจากธกสแสนกว่าล้าน ยืมจาก กองทุนจาก ค่าของ การ ดำเนินการของการวางแผนงบประมาณปีงบประมาณ 67 ไว้เรียบร้อย ก็รวมไปเสร็จก็จะเป็น 5 แสนล้านพอดี ส่วน XPG นั้นถามว่าราคาจะเป็นยังไง ก็สืบไปสืบมาก็น่าจะเป็นที่เหนียมอายนะครับว่า XPG นั้นตอนแรกก็จะเอาไว้ทำสลับ ซุ่มทำสลับตัวบล็อกเชนนะครับ แต่ก็เข้าใจว่าก็จะมีการใช้ XPG ในการทำบล็อกเชนเพื่อจะได้รับค่าโสหุ้ยหรือค่าตรงนะครับ ในกระบวนการนี้แต่ดูแล้วเขา แจกแจงราคาออกมา แล้วก็ ดำเนินการก็เข้าใจว่า XPG นั้นก็ จะได้รับส่วนลดน้อยลงนะครับ ก็รายได้ก็อาจจะลดลง เพราะฉะนั้น ตรงนี้ XPG จะเป็นอย่างไรต่อไป ถ้าเราดูจากการเคลื่อนที่ของราคานะครับ เมื่อนะครับ ถ้าเราดูคาดการณ์บริสุทธิ์จากการเคลื่อนที่ของราคาเมื่อต่ำสุดขึ้นไปสูงสุดเรียบร้อย เมื่อสูงสุดเสร็จก็จะต้องลงมาต่ำสุด เพราะฉะนั้น จังหวะนี้คือ XPG จะมีแนวโน้มราคาต่ำลงมาที่เส้น200วันนะครับ มาทดสอบแนวต้านที่เส้น200วันคือราคา 1.19 บาทนะครับ ก็อันนี้คือเราวิเคราะห์จากการเคลื่อนที่ของราคาแล้วก็ life cycle ของราคานะครับ เมื่อนะครับราคาขึ้นไปถึงจุดสูงสุดแล้วถัดมาเขาต้อง sideway down ลงมาฝั่งตรงข้ามนะครับเพราะฉะนั้นท่านก็ รอช้อนนะครับ เพราะยังไงตัวนี้ก็จะวิ่งขึ้นวิ่งลงนะครับสไลด์ XPG เพราะว่า คืออย่างน้อยก็เป็นหุ้นตามกระแสนะครับ หุ้นตามกระแสถึงแม้ว่าจะไม่ได้จัดการ เกี่ยวกับตัว เม็ดเงินดิจิทัลก็ตาม แต่อย่างน้อยก็เป็นหุ้นตามกระแส เพราะฉะนั้นช่วงนี้กระแส แผ่วลงมานะครับ ราคา XPG จะก็แผ่วลงมาที่ 1.19 บาทนะครับนักลงทุนก็ลองพิจารณาดูนะครับ เห็นได้จากอะไรครับ MACD sideway ไปด้านข้างนะครับ แล้วก็ RSI ชี้ลงนะครับ ราคาก็จะย่อลงตาม RSI แล้วก็ OPV ก็ค่อยๆ sideway down ลงมานะครับ แล้วก็ volume ก็เป็น volume ขายนะครับ เป็น volume ขายแล้วก็ราคาอยู่เล็กๆน้อยๆ14.82 million นั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นลำดับอีกประมาณอาทิตย์ 2 อาทิตย์นี้ราคาจะย่อลงไปที่ต่ำที่สุดนะครับ ก่อนที่จะดีดกลับขึ้นไปที่จุดสูงสุดของเขานั่นเอง เป็นไปตามจังหวะการ life cycle ของราคานะครับ ก็คือวงจรชีวิตของมันก็จะต้องมีขึ้นลงนะครับ ขึ้นสูงสุดก็ลงต่ำสุด ต่ำสุดก็ขึ้นสูงสุด แล้วก็ลงต่ำสุด ขึ้นสูงสุด มันจะเป็นไปตามวัฏจักรช่วงเวลาของเขานะครับ แต่ตอนนี้ยังคงถือว่าเป็นจังหวะขาขึ้นนะครับสำหรับเทนนะครับ ก็ยังคงซื้อได้นะครับ คือสุดท้ายราคาจะไปสูงกว่าราคาเดิม ถ้าเราอดทนถือต่อไปนะครับ นี่คือแนวโน้มนะครับของ XPG นะครับ ถัดมา HPT เป็นอย่างไรนะครับ HPT นะครับ HPT เป็นอย่างไร HPT ก็ราคาก็สูงที่สุดแล้วก็จะกลับลงไปที่ต่ำที่สุดตาม life cycle ของราคานะครับ ดูจากอะไรครับ ดูจากการเคลื่อนที่ของราคาอันนี้สูงสุดลงมาต่ำสุด ต่ำสุดก็ขึ้นไปสูงสุด สูงสุดก็จะลงมาต่ำสุด ชนเส้น200วัน แล้วก็เด้งกลับขึ้นไป เพราะฉะนั้นตัวนี้ถ้าจะเก็งกำไรก็อีก 1 อาทิตย์นะครับ ภายใน 1 อาทิตย์ถัดๆไปนี้ราคาจะย่อลงไปที่เส้น200วัน คือ 0.64 นะครับ แล้วก็เด้งขึ้นไปทำกำไรให้กับท่านนักลงทุนที่จ้องโอกาสเป็นโมเมนตัมขาขึ้นนะครับ เป็นจังหวะทำกำไร อันนี้ก็คือเป็นแนวโน้มที่เราได้ใช้ประสบการณ์ดูมานะครับว่าแนวโน้มของราคาของหุ้นนั้น มันจะมีขึ้นสุดลงสุดต่ำสุดประมาณนี้นะครับ ถ้าท่านไม่เชื่อก็ต้องรอติดตามดูต่อไปนะครับว่าราคาของ HPT นั้น จะลงอย่างที่เราเรียนให้ท่านทราบหรือเปล่า แม้ว่าตอนนี้นะครับเขากำลังเป็นโดจิที่ตัดสินใจว่าจะพุ่งขึ้นหรือพุ่งลงนะครับ โดจิแบบนี้นะครับ แล้วก็เป็นโดจิฝั่งไส้เทียนยาวอยู่ด้านล่างก็บ่งบอกว่าโอกาสที่จะพุ่งขึ้นไป ก็มีโอกาสนะครับ แต่ว่านะครับเราเชื่อว่าราคาจะลงมานะครับ แม้ว่านะครับ parabolic SAR จะรองรับอยู่ด้านล่าง แล้วก็มี volume เข้ามานะครับเล็กน้อยในวันนี้ แต่สิ่งที่เราเห็นคือ MACD ชี้ลง RSI ชี้ลง แล้วก็ OPV ชี้ลง แสดงว่าราคาจะต้องย่อตัวลงมานะครับ ก็ฝากท่านนักลงทุนได้พิจารณาถึงจุดนี้ด้วยนะครับว่าถ้า indicator 3-4 ตัวข้างล่างนี้บอกว่าชี้ลง แน่นอนราคาจะไม่ขึ้น เพราะฉะนั้นตัวนี้ราคารอรับที่ 1.64 ได้นะครับ แล้วก็มันจะเด้งกลับขึ้นไป ให้ท่านทำกำไรได้ในอนาคตอันใกล้นี้นะครับ ก็ฝากท่านทุนในพิจารณาดูด้วยนะครับ ว่าสิ่งที่เราเรียนให้ท่านทราบนั้น มีโอกาสเป็นจริงหรือเปล่า แล้วจะทำยังไงถึงจะได้กำไรที่สุด ท่านก็ลองวางแผนดูนะครับ ซึ่งเราก็ได้แนะนำให้ท่านแล้วว่าจังหวะของแต่ละตัวนั้นเป็นแนวโน้มอย่างไรนะครับ ก็ฝากท่านลงทุนได้พิจารณาด้วยนะครับ ก็นำไปวางกลยุทธ์ให้ดีนะครับ ในแต่ละตัวที่ท่านหวังเก็งกำไรนะครับ ทั้งหมดทั้งมวลก็กรุณากดแชร์ กดถูกใจ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนถ้าท่านชื่นชอบนะครับ ถ้าเกิดว่าชื่นชอบมากก็กรุณากด สมัครสมาชิกนะครับ โดยราคาเริ่มต้นที่ 35 บาทนะครับ คือมันเป็นการให้กำลังใจอีกทางหนึ่งก็เป็นค่าน้ำร้อนน้ำชา ค่ากาแฟยังแพงกว่านี้เลย ค่าก๋วยเตี๋ยวชามหนึ่งก็ยังแพงกว่านี้นะครับ เดี๋ยวนี้ก็ 40 บาท 50 บาทขึ้นไป แต่นี้เราเพียงเริ่มต้นเพียง 35 บาทที่จะได้รับคลิปต่างๆนะครับ ไปเตือนในอีเมลของท่าน หรือในช่องทางของท่านที่กดติดตามเราเอาไว้ใน channel ของท่านนะครับ ก็จะไปแจ้งเตือนให้ท่านได้รับทราบ ก็สิทธิพิเศษก็มีง่ายๆอยู่เพียงเท่านี้เองนะครับ ก็ฝากท่านนักลงทุนไว้ด้วย ไว้พบกันในคลิปถัดไป ถ้ามีอะไรก็ฝากสอบถามไว้ในคอมเมนต์นะครับ เดี๋ยวเราจะตอบให้ท่านได้รับทราบกัน สวัสดีครับ
Give it to me like.